นิยายเสียงรักแฟนตาซีพรหมลิขิตแห่งเวทมนต์ ผู้แต่ง ChatGPT เรียบเรียงโดยตุ๊กตาหมีน่ารัก ให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 2 ความลับของพลัง เช้าของวันใหม่ลีลาวดีตื่นขึ้นมาพร้อมกับความทรงจำของคืนดาวตกที่ยังสดใสในหัวใจเธอรู้สึกถึงความพิเศษที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนั้นและการพบกับชายหนุ่มนามว่าอารันทำให้เธอมีความหวังและแรงบันดาลใจที่ไม่เคยมีมาก่อน ลีลาวดีใช้เวลาทำงานในสวนหลังบ้านกับแม่บุญธรรมมณีรัตน์ที่กำลังตัดแต่งต้นไม้และดอกไม้ต่างๆทั้งสองคนพูดคุยกันเรื่องราวในชีวิตประจำวันและความฝันในอนาคต แม่คะเมื่อคืนหนูฝันถึงดวงดาวและอารัน มันเหมือนกับว่าดาวตกมีข้อความบางอย่างสำหรับหนูลีลาวดีเล่าให้แม่ฟังขณะที่เธอรดน้ำดอกไม้ บางทีนั่นอาจเป็นสัญญาณจากดวงดาวลีลาวดีความฝันบางครั้งมีความหมายมากกว่าที่เราคิดมณีรัตน์ตอบพร้อมกับยิ้ม ขณะที่ลีลาวดีทำงานในสวนเธอเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างดอกไม้ที่เธอรดน้ำดูสดชื่นและเติบโตเร็วขึ้นกว่าปกติเธอเริ่มรู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้น แม่คะดูนี่สิคะดอกไม้ที่หนูรดน้ำมันดูสดชื่นกว่าปกติลีลาวดีพูดขึ้นด้วยความสงสัย บางทีนั่นอาจเป็นเพราะลูกดูแลมันด้วยความรักดอกไม้ก็ตอบแทนด้วยความงดงามมณีรัตน์ตอบด้วยความอบอุ่น แต่ลีลาวดีรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่นั้นเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ส่งผ่านจากมือของเธอไปยังดอกไม้มันเป็นความรู้สึกที่เธอไม่เคยมีมาก่อน ในตอนเย็นลีลาวดีตัดสินใจไปที่ลานกว้างอีกครั้งเพื่อพิจารณาและทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นเธอนั่งลงใต้ต้นไม้ใหญ่และเริ่มอธิษฐานกับดวงดาว ดวงดาวเจ้าขาถ้าหนูมีพลังวิเศษจริงๆขอให้หนูเข้าใจและใช้มันให้ถูกต้องลีลาวดีพูดเบาๆขณะที่เธอเงยหน้ามองท้องฟ้า ขณะที่ลีลาวดีกำลังคิดอยู่เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้เมื่อหันไปมองเธอเห็นอารันเดินเข้ามาหาเธอ ลีลาวดีคุณมาที่นี่อีกครั้งหรือเจ้าชายถามด้วยความประหลาดใจ ใช่ค่ะฉันรู้สึกว่าที่นี่เป็นที่ที่ทำให้ฉันสงบและมีสมาธิลีลาวดีตอบ ผมก็คิดเหมือนกันที่นี่มีพลังบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและเชื่อมโยงกับดวงดาวเจ้าชายกล่าว ทั้งสองนั่งลงใต้ต้นไม้และพูดคุยกันต่อเนื่อง ลีลาวดีตัดสินใจเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในสวนให้ชายหนุ่มฟัง อารันคะวันนี้ฉันสังเกตเห็นว่าดอกไม้ที่ฉันรดน้ำดูสดชื่นกว่าปกติ มันเหมือนกับว่าฉันมีพลังบางอย่างที่ทำให้มันเติบโตเร็วขึ้นลีลาวดีเล่า นั่นอาจเป็นพลังวิเศษที่คุณมีลีลาวดีคุณอาจมีความสามารถในการใช้เวทมนต์โดยไม่รู้ตัวอารันตอบกลับด้วยความสนใจ แต่ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรและฉันควรทำอย่างไรต่อไปลีลาวดีพูดด้วยความกังวล ไม่ต้องกังวลลีลาวดี ผมจะช่วยคุณค้นหาคำตอบ เราจะไปหาผู้รู้เวทมนต์ในอาณาจักรของผม เขาอาจจะสามารถบอกได้ว่าคุณมีพลังวิเศษอะไรและวิธีการใช้มัน เจ้าชายกล่าว ลีลาวดีรู้สึกสบายใจและมีความหวังเมื่อได้ยินเช่นนั้นเธอตกลงที่จะไปกับเจ้าชายเพื่อค้นหาคำตอบเกี่ยวกับพลังของเธอ ขอบคุณมากค่ะอารันฉันรู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนแสงสว่างที่นำทางฉันในตอนนี้ ลีลาวดีกล่าวด้วยรอยยิ้ม ผมก็รู้สึกเช่นเดียวกันลีลาวดีเราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน เจ้าชายตอบ คืนนั้นเธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้แม่บุญธรรมฟังพร้อมบอกเล่าเพื่อเดินทางไปกับชายหนุ่มนามว่าอารัน วันต่อมาลีลาวดีและเจ้าชายอารันเริ่มออกเดินทางไปยังอาณาจักรของเจ้าชายระหว่างทางพวกเขาได้เผชิญกับธรรมชาติที่งดงามและอุปสรรคที่ท้าทายแต่ความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งทำให้พวกเขาผ่านพ้นไปได้ การเดินทางนั้นยาวนานและเหน็ดเหนื่อยแต่ทั้งสองก็ไม่ย่อท้อพวกเขาเดินผ่านป่าเขียวขจีลัดเลาะไปตามลำธารที่ใสสะอาดและข้ามผ่านภูเขาสูงชันทุกครั้งที่พวกเขาพบเจออุปสรรคลีลาวดีจะใช้พลังวิเศษของเธอช่วยให้พวกเขาผ่านไปได้โดยไม่รู้ตัวว่าพลังนั้นเติบโตขึ้นเรื่อยๆระหว่างทางอารันก็สารภาพกับเธอว่าเขาคือเจ้าชายอารันทำให้หญิงสาวรู้สึกดีขึ้นมาบ้างว่าชายหนุ่มเปิดเผยความจริงกับเธอ เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงอาณาจักรของเจ้าชายอารันพวกเขาได้พบกับผู้รู้เวทมนต์ชื่อว่าพระอาจารย์ศิลาผู้มีความรู้และปัญญาลึกซึ้งพระอาจารย์ศิลาต้อนรับพวกเขาด้วยความอบอุ่นและพร้อมที่จะช่วยเหลือ ยินดีต้อนรับเจ้าชายอารันและคุณลีลาวดี ผมได้ยินเรื่องราวของคุณแล้วและผมเชื่อว่าคุณมีพลังวิเศษที่ยิ่งใหญ่พระอาจารย์ศิลากล่าว ขอบคุณค่ะพระอาจารย์ฉันรู้สึกสับสนและต้องการคำแนะนำว่าจะใช้พลังของฉันอย่างไรลีลาวดีตอบ พระอาจารย์ศิลาพาลีวดาลีวและเจ้าชายอารันไปยังห้องเรียนเวทมนต์ที่นั่นพระอาจารย์ได้สอนลีลาวดีเกี่ยวกับพื้นฐานของเวทมนต์และวิธีการใช้พลังของเธออย่างถูกต้อง คุณลีลาวดีพลังของคุณมีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติคุณสามารถใช้พลังของคุณเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและปกป้องโลกใบนี้พระอาจารย์ศิลากล่าว ฉันรู้สึกว่าพลังของฉันเติบโตขึ้นเมื่อฉันดูแลดอกไม้และพืชพันธุ์ ฉันอยากใช้พลังนี้เพื่อทำความดีลีลาวดีตอบด้วยความตั้งใจ นั่นเป็นสิ่งที่ดีมากคุณต้องฝึกฝนและเรียนรู้วิธีการใช้พลังของคุณอย่างมีประสิทธิภาพ ผมจะสอนคุณทุกอย่างที่ผมรู้พระอาจารย์ศิลากล่าว การฝึกฝนของลีลาวดีเริ่มต้นขึ้นในวันนั้นเธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในการฝึกฝนและเรียนรู้วิธีการใช้เวทมนต์เธอเรียนรู้วิธีการใช้พลังของเธอในการรักษาและการปกป้องเมื่อเวลาผ่านไปเธอเริ่มเข้าใจและควบคุมพลังของเธอได้ดีขึ้น ระหว่างการฝึกฝนเจ้าชายอารันอยู่เคียงข้างลีลาวดีเสมอเขาคอยให้กำลังใจและช่วยเธอในการเผชิญกับความท้าทายต่างๆความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองก็ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น วันหนึ่งขณะที่ลีลาวดีกำลังฝึกฝนอยู่ในสวนของพระอาจารย์ศิลา เธอได้พบกับผู้วิเศษด้านมืดชื่อว่า กริน ผู้ซึ่งมีแผนร้ายที่จะใช้พลังของลีลาวดีเพื่อครองโลก ลีลาวดีคุณมีพลังที่ยิ่งใหญ่มาร่วมมือกับฉันเถอะเราจะทำให้โลกนี้อยู่ในกำมือของเรากรินกล่าวด้วยเสียงเย้ายวน ไม่ฉันจะไม่ใช้พลังของฉันเพื่อทำความชั่วฉันจะใช้มันเพื่อช่วยเหลือและปกป้องผู้อื่นลีลาวดีตอบอย่างเด็ดขาดกรินโกรธและพยายามโจมตีลีลาวดีแต่เธอสามารถใช้พลังของเธอป้องกันตัวเองได้พระอาจารย์ศิลาและเจ้าชายอารันรีบมาช่วยเธอและสามารถขับไล่กรินออกไปได้ ลีลาวดีคุณทำได้ดีมากคุณได้พิสูจน์แล้วว่าคุณมีจิตใจที่แข็งแกร่งและพลังที่ยิ่งใหญ่พระอาจารย์ศิลากล่าวด้วยความภูมิใจ ขอบคุณค่ะพระอาจารย์ฉันรู้สึกว่าฉันพร้อมที่จะใช้พลังของฉันเพื่อทำความดีแล้วลีลาวดีตอบ หลังจากการโจมตีของกรินลีลาวดีตระหนักถึงความสำคัญของการฝึกฝนและการใช้พลังของเธออย่างมีสติเธอสัญญากับตัวเองว่าจะใช้พลังของเธอเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นและปกป้องโลกใบนี้ ในคืนนั้นลีลาวดีนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่กับเจ้าชายอารันทั้งสองมองดูดาวบนท้องฟ้าและพูดคุยกันเกี่ยวกับอนาคต ลีลาวดีผมรู้สึกว่าคุณเป็นคนพิเศษมากพลังของคุณสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้เจ้าชายอารันกล่าว ขอบคุณค่ะเจ้าชายอารันฉันรู้สึกว่าคุณเป็นแสงสว่างที่นำทางฉันคุณทำให้ฉันมีความหวังและความมั่นใจลีลาวดีตอบด้วยรอยยิ้ม เราจะผ่านทุกอุปสรรคไปด้วยกันลีลาวดีผมสัญญาเจ้าชายกล่าวด้วยความมุ่งมั่น การผจญภัยของลีลาวดีและเจ้าชายอารันยังคงดำเนินต่อไปและพวกเขารู้ว่าพรหมลิขิตได้กำหนดให้พวกเขามาพบกันเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่พวกเขาพร้อมที่จะเผชิญกับทุกความท้าทายและใช้พลังของพวกเขาเพื่อทำความดีในโลกใบนี้